สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ มื้อนี้เอาอ่อมหอยหอมเด้อพี่น้องครับจ่ากวางเคยออมตั้งแต่หอยจูบหอยขมเนาะ ลองเอาหอยหอมมาออมเมืองน้ำเนี่ยนะครับใส่ผักชีผักชีลาวเนาะพี่น้อง หอมๆเนี่ย อ่ากะอันนี้ใบแมงลักได้หน่อไม้กำลังออกช่วงนี้ กับเจียวนะครับน้อยหนึ่ง มาพี่น้องออมหอยหอมมันสิเป็นยังไงบ่ได้ซับตูดซับก้นเพิ่นเนาะ <laughs> ก็มันหอยจูบหอยขมมันก็ต้องซับตูดซับก้นพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง มา มันต้องออกมาดีแน่นอนครับพี่น้อง อืมแม่มือของมือเนาะ บัง ขังไว้คืนเดียวคือจังคอกแคกคอกแคกเนาะ <laughs> อืม เอามาเมื่อวานนี่ครับ เอา <laughs> มา เอาหน่อไม้บางๆ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับเนี่ย แถวนี้เมนูที่ เป็นประเภทหอย ต้องเป็นหอยหอมนี่แหละพี่น้อง ถ้าบ้านเฮามัน สิอยู่นำโกนไม้ กับ จอมปลวกเก่าๆเลยพี่น้องเนี่ย โกนไม้ <laughs> ส่วนหลายบ้านเฮาสิมีตั้งแต่หอยเดือที่จ่ากวางเห็นหอยเดือ ตัวใหญ่ๆ <laughs> ท้ายนี่คมดีดีพี่น้อง ถ้ามัน สับตูดเพิ่นได้สิสับคือจั่งหอยขมบ้านเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> ผัดดีๆก่อนครับไปคั่วให้เพิ่นสุกให้ปากเพิ่นเปิดก่อน บาดนี้พอปากเพิ่นเปิดแล้ว เราจะเอาเครื่องไปลง มันจั่งสิเข้า ถ้ามันย้ายไปอยู่ยโสแล้ว สิได้หอยหอมบ่น้อพี่น้องครับ <laughs> จ่ากวางยังบ่ได้ไปเด้อพี่น้องครับว่าจ่ากวางไปยังยังอยู่หม่องเก่าอยู่ครับ เอกสารจ่ากวางล่าซ่าครับพี่น้องครับ <laughs> สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอกสารล่าซ่า เดินซ้ายเดินขวา เวลาอาจยังบ่เหมาะสมปานใดครับ จังใดก็ไปแน่นอนครับ <laughs> สีซ่าสีเร็ว นะครับ เอาบุญวาสนาพี่น้องครับ ค่อยๆย่างค่อยๆเดินค่อยๆไป ว่าก้าวน้อยๆยังดีดีก็บ่ก้าวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ปรุงรสตามความชอบ <laughs> พี่น้องก็ คิดไปยิ้มไปก็คือ <laughs> เราเป็นคนเฮ็ดเองครับ อืม บ้านนี้รสชาติมันลงตัวพอดี บ้า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบางที เฉพาะจากกวงนะครับ มันบ่แม่นเฮ็ดแบบ เฮ็ดพอแล้วๆไหมพี่น้อง มันใส่ใจทุกกระบวนการ ค่อยๆเทียนค่อยๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> เพิ่นว่าจั่งใดเนาะ อัน เอาไปกับหัวไปเนาะพี่น้อง เป็นอารมณ์แบบว่าคันผู้นั่งถ่ากับแก้มนี่ก็ต้องรู้จักคำว่าใจเย็นเนาะ <laughs> อย่าสู่ฟ้าวพี่น้อง ค่อยๆไป <laughs> ให้ได้ถามหาเพิ่นว่า แม่นมันเป็นเป็นสูตรบ่พี่น้อง เวลาผู้เพิ่นนั่งถ่ากินด้นๆปุ๊บก็ สิถามหา แนวสดแนวฮ้อนแนวหยัง ของแซ่บมันต้องรอเวลาเนาะพี่น้อง <laughs> ทุกท่านนะครับ พอๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พอๆกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ